ครับผมไม่เห็นเลยครับไม่เห็นเหมือนแบบว่าไอ้เขาเดือดเบาๆอะไรอย่างเงี้ยความจริงก็ความจริงอะไรประมาณนี้ค่ะก็ไม่รู้ว่าเขาไม่ถึงเขาลงในไอจีเขาอะไรครับอาจจะไม่ได้หมายถึงผมก็ได้นะได้เหมเรื่องเรากำลังแบบเป็นประเด็นคุณก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบเออไม่แน่ใจอ้ต้องไปถามเขาดูนะครับว่าเขาลงหมายถึงอะไร ไม่มีครับก็ไม่ได้มีบานปลายอะไรใช่ครับแค่แบบว่าเออหมายถึงว่าเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้รอบที่ผมไปสัมภาษณ์ไปนะ่างเครับเขาอาจจะบอกเอ๊ะทำไมพูดถึงพูดแบบว่าไม่เหมือนกันแต่จริงผมว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับเหตุผลมากกว่าว่ามันคืออะไรอะไรเราจะได้คุยกับพี่กไหมคะับอาจะให้สัมภาษณ์ไปครั้งละยังเขายังไม่ได้เจอกันครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันค่อยคุยก็ได้ตอนนี้แบบคุจิ้นเรากลายเป็น ต้องถามว่าใครเป็นคนให้ดีกว่าเพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็นอะไรอย่างนั้นนะครับคือผมเองกับกี้ก็เหมือนเดิมแฟนคลับก็เหมือนเดิมฮะมไม่ได้มีไม่ได้มีปัญหาอะไรครับใช่คค่าทางฝั่งกี้เขาอาจจะไม่เข้าใจหรือเปล่าที่เราแบบทไมไม่ไล์กลับไปอะไรองี้อืมเท่าที่จําได้อันล่าสุดผมก็ไล์กลับไปนะอะไรอย่างงี้แต่มันก็มีบางอันที่แบบว่าคือถ้าเกิดคนที่มีไลน์ผมจะรู้เลยว่าแบบว่าเออผมก็ไม่ค่อยตอบไลน์อยู่แล้วอะไลน์ผมแบบ คนส่งเข้ามาถ้าเกิดผมยกขึ้นมาให้ดูตอนนี้ลายผมค้างแบบเกือบๆพันอันน่ะเออผมก็ผมเป็นอย่างนี้ไปแล้วถ้าคนที่สนิทกับผมจะรู้ว่าผมแต่ว่าบางทีทํางานแล้วคนไลน์เข้ามาเยอะก็ไม่ได้ไปตอบเีงอะไรอย่างเงี้ยนะเริ่มยืดยาวลอยไะเลยกับแม่คุี่นโรงแรมลอยไปเลยเดี๋ยวไว้รอเจอกันครับเดี๋ยวคงได้เจอกันเดี๋ยวผมก็คุยกันว่าเออมันเป็นอะไรย่งไรอะไรเงี้ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีไม่ได้มีปัญหาอะไรครับใช่ใช่อย่างเราพร้อมที่ เจอบงแมวเหมือนที่เขาก็อยากเคียร์ให้เราเจอกันอะไรก็เจอกันได้ครับไม่เคยว่าเจอกันไม่ได้เลยอย่างแบบก่อนหน้านี้ที่แบบว่าเหมือนกับทางกี้บอกว่าเคยนัดให้ให้ผมเจอป๊อกอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือผมก็จะบอกว่าจากวันนั้นเนี่ยผมก็ยังมานั่งนึกอยู่ว่าเอ๊ะหรือมันมีกี้เคยชวนให้ไปเจอคุณป๊อกจริงๆก็เราจาไม่ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่นั่งนึกก็ไม่มีนะอะไรเงี้ยไม่น่าจะมีว่า เขาชวนให้ไปเจอคุณป๊อกก็เลยเดาว่าอาจจะเป็นว่าเขาอะนัดกับคุณป๊อกไว้บอกคุณป๊อกไว้ว่าเดี๋ยวจะให้มาเจอผมหรือเปล่าแต่ว่าตอนที่กี้มาบอกผมอะเขาไม่ได้บอกว่าให้ไปเจอใครหรืออะไรก็แค่บอกว่าเออกินข้าวกันไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมไม่ว่างก็เลยไม่ได้ไปแค่นั้นเองอันนี้ผมก็พยายามหาเหตุผลให้ของของเหตุการณ์นี้ว่ามันน่าจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดตัวผมเองอะผมก็ยังดึงไม่ออกว่าเอ๊ะเคยว่ามีกี้ว่าชวนนัดให้ไปเจอคุณป๊อกเมื่อไหร่ ไม่ได้มีเหตุผลที่ chips, จะต้องบายเบี่ยงเลยครับเจอได้อยู่แล้วครับไม่ได้ไม่ได้ม er ีอะไรบาดหมางหรือว่าไม่ได้มีอะไรขัดแย้งเพราะนั้นทํางานอยู่ในวงการเดียวกันเจอกันได้อยู่แล้วคเจะนัดเองเลยคะาคนเอาไว้รอเดี๋ยวมีจังหวะเจอกันเดี๋ยวมีจังหวะเจอกันก็คงได้คุยกันครับว่าเอ๊ะมันไม่เข้าใจอะไรกันตรงไหนเข้าใจผิดอะไรกันตรงไหนครับผมยังมันมันไม่ใช่เรื่องแบบที่จะต้องรีบอะไรขนาดนั้นมันไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนอะไรอย่างเงี้ยครับตัวใหญ่ช่องเองมีการปรับโอนให้กับพวกคู่เรา ไม่มีไม่มีเพราะว่าเขาก็รู้ว่ามันไม่ได้มีอะไรอ่ะครับใช่บางทีมันเกิดจากการที่คนนึงสัมภาษณ์ทีนึงอีกคนนึงสัมภาษณ์ทีนึงผ่านสื่อตรงกลางไปนะครับสื่อสื่อตรงกลางก็ผ่านกัอีกอหลายทอดจนมาถึงอีกคนหนึ่งมันก็มีการผิดเพี้ยนอะไรกันบ้างเป็นธรรมดาเป็นปกติอยู่แล้วนะครับผมก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้เปทูจิ้งความสนิทสนมยังเหมือนเดิเมไหมครับสนิทน้อยลงคือเราเจอกันน้อยลงจรงิงๆนะครับคือต่างคนต่างทํางานต่างคนต่างอะไรอย่างเงี้ยถ้ายกตัวอย่างผมกับเกดอ่ะเจอกันปีหนึ่น คือยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมคุยกันเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรพอมาทำงานด้วยกันก็เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้บอกว่าถ้าไม่เจอกันจะต,ต้องแบบว่าไม่ถูกกันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคือยิ่งคนที่ทํางานในวงการตรงเนี้เป็นนักแสดงเนี่ยก็จะรู้เลยว่าถ้าไม่ได้เล่นละครด้วยกันก็เจอกันแค่ตอนอีเวนต์หรือว่ามีงานอะไร่วไม่นะเพราะว่าแฟนคลับผมเขาก็ค่อนข้างแบบ เป็นกลุ่มเดียวกันอยู่แล้วนะครับแฟนคลับผมกับกี้อะไรเง,งี้ยเขาก็ค่อนข้างเข้าใจะะว่าเออก็ตอนนี้มันไม่ได้มีละครคู่กันก็เลยไม่ได้เจอกันไม่เคยครับครบรอบแฟนมิตติ้งแล้วจะมีแบบว่าจัดไม่เคยครับครบรอบแฟมิตติ้งธรรมดาไปมิตติ้งของผมกากี้ก็คือเป็นตอนวันเกิดเดือนนู่นเดือนสิงหาอะไรครับผม